ลิกงาน จัดเต็มกับเพื่อนๆในออฟฟิศโดยบุฟเฟ่ร้านโปรดเลย
กินดีอยู่ดีแบบเนี้ยระวังโรคภัยจะถามหานะครับ เลือกกิน ลดหวาน ทานผัก หมั่นออกกำลังกายแล้วชีวิตจะยืนยาว ด้วยความปรารถนาดีจาก Active Radio เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า อยากเห็นคนไทยแข็งแรง
ชีวิตผมอะนะคบกับเพื่อนชื่อนิด นิดก็หนีไปเรียนต่อ คบกับแฟนชื่ออ้อ อ้อก็หนีไปแต่งงาน ไม่มีใครอยู่กับเราเลย
เฮ้ย มีสิครับ ก็ Active Radio เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ไง ที่อยู่เป็นเพื่อนคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะนั่งรถ ลงเรือ ขึ้นเหนือ ลงใต้ เราอยู่กับคุณทุกที่ทุกเวลา จะฟังผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันก็ง่าย ดาวน์โหลดเลย ฟรีที่ Google Play และ App Store เข้าใจนะหืม
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอรับคุณฟังเข้าสู่รายการ Mornning Talk Weekend แล้วก็วันนี้อยู่กับผมปวีณ วัชรประทีปนะครับ แล้วก็ คุณเจ๋งทรงศักดิ์ วรรณวิจิตรตอนนี้เรานัดกัน ใส่เสื้อสวัสดีครับคุณเจ๋ง
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังแล้วก็สวัสดี พี่ต้นด้วยนะฮะวันอาทิตย์ที่
ทำไมใส่เสื้อของปลอมอ่ะ
สิบเจ็ด เมษายนนะครับ อะไรนะฮะ
ใส่เสื้อของปลอมไหมอ่ะ
เออ อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวเอาสิมาสิ
อ้าวอ้าว
มาสิ
อืมมาก็หาเรื่องเลยนะคุณฟังนะฮะ
ก็ไม่หรอกผมผมพูดผิดไปไงเมื่อวานผมขอโทษ
อ่ะ ทำไมฮะ
ผมบอกห้าศูนย์ไง ตอนแรกครึ่งแรกก็ดูดีแล้วไงแต่ครึ่งหลังมันเขากลัวไม่สนุกไงกลัวบอลไม่สนุก
ครับ อืม ก็ไม่เสี่ยวไม่ใช่ลิเวอร์พูลใช่ไหม
ไม่อะไรมันเราเขาเรียกเรตติ้งไง
อืม
อืม
ธรรมดานะครับอ้าวก็ว่าไปนี่คือเรื่องของฟุตบอล เอฟ เอ ครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะก็คงจะได้ชมกันไปนะครับหากว่าใครที่อ่าอาจจะขับรถกลับมาจากต่างจังหวัดนะพี่เพราะว่าชนิดกลับมาไหมกลับมาหรือยัง
ครับ อืม ทยอยทยอยแล้ว
น่าจะกลับมาแล้ว
อืม
เห็นว่า หลายๆคนนะครับเดินทางกลับมาแล้วทั้งรถส่วนตัวแล้วก็รถสาธารณะนะฮะ
ผมก็กลับไปจากต่างจังหวัดเหมือนกัน
เอาเหรอ
จังหวัดนนทบุรี
อะจื้ย แม่น้องหาไหมน้องบอก น้อง
เออน้องน้องฮือมาทำเลยอ่ะ
หันครอบเลยนะฮะ
เออตอนนนทบุรีเขาไม่เรียกต่างจังหวัดพี่
เออ
เขาเรียกปริมณฑล
อืม
อืม
ไม่ใช่แนว
เออ
นะครับอ้าววันนี้ก็มาสบายวันนี้อากาศดูขมุกขมัวเลยพี่เป็นยังไงฮะฝนตกหรือเปล่า
เออแดดไม่ออกแดดไม่ออกนะมีโอกาสนะมีโอกาสเขา
อืม
พยากรณ์อากาศแล้วกัน
ว่า
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ยจริงๆแล้วฝนจะตก
วันนี้เหรออ๋ออ๋อเห็นว่า
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วไง
จะมีพายุเข้าเนี่ย
ใช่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 
สิบเจ็ดสิบแปดนะฮะ
อืม
อืม
พายุนี่ไงลูกของคุณชมพู่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
เอาเหรอ
นั้นสายฟ้าครับ
เอา เอาเขาอีกสองคนไง
อืม เอาสรุปผลหน่อยไหมพี่เป็นไงเป็นไงเมื่อคืนที่ผ่านมาพี่
ก็ลิเวอร์พูลชนะไปได้สามสองนะครับ
นำก่อน สามศูนย์นะครึ่งแรก
เออ
แล้วก็ซิตี้มาได้ประตูไล่มา หนึ่งสาม ต้นครึ่งเออหนึ่งสามเนี่ยต้นครึ่งหลังเลย อ่าเราไล่ก่อนเลยคือลิเวอร์พูลว่านี้เป็นฟุตบอลเอฟเอคัพในรอบรองชนะเลิศเป็นคู่แรกที่สนามเวมบลีย์
ครับ อืม ครับผม
ลิเวอร์พูลเนี่ยก็นำก่อนน่าจะ อิบราฮิมาโกนาเต้เป็นลูกโหม่งพี่
ลูกโหม่งจากลูกคอร์เนอร์อืม
ก็ ลิเวอร์พูลได้ลูกเอ่อ
สองศูนย์
ได้ลูกเตะมุมเนี่ย จากไอการทำประตูจากลูกเตะมุมเนี่ยพี่สิบเก้าลูกทุกรายการเลยนะ
เออ
สิบเก้าลูกทัวร์เยอะเลยพี่ทุกรายการ
น้อยไปหน่อยน้อยไป
น้อยไปนะ
เออนะ
ต้องเท่าไหร่ฮะ
ต้องสักสี่สิบ
โอ้สี่สิบนะฮะ แล้วก็ลิเวอร์พูลมาได้ประตูที่สองจากเอ่อผิดพลาดของซักสเตเฟนนะพี่
มาเน่ เออ
ซักสเตเฟนก็ แต่ว่าวันนี้ซักสเตเฟนทางเอ่ออลิซอนหรือว่าอลิซอนเบเกอร์เนี่ย ก็มีความผิดพลาดเหมือนกันนะ
อลิซงก็อลิซงก็เล่นเท้าไม่ค่อยดีอยู่แล้ว
เวลาออกบอล ถูกฮะ
อืม
อืม
แต่ลูกอื่นเขาโอเค
ครับ
นะครับ ลูกที่เสียประตูก็โอ้โหเกินที่จะเซฟไหว
เซฟแล้วเซฟแล้วเดี๋ยวเอาไม่ไหวจริงฮะ
ไม่ไหว
ครับผม
เออเพื่อนปล่อยมาขนาดนั้นนะ
เออ
เนี่ยคือแต่ว่าการเข้าทำของซิตี้สองนัดไม่เหมือนกันเลยนะ
นะฮะ ครับ
คือเขาเขาใช้ช่องว่างที่ลิเวอร์พูลยืนยืนลอยอย่างนี้เลยแหละเขาใช้ช่องโหว่แบบเนี้ยนะครับอาศัยด้วย
อืม
ความเข้าใจกันความมี skill ที่ดีของผู้เล่นของฝั่งซิตี้เนี่ย
ครับ
ก็สร้างปัญหาให้ลิเวอร์พูลได้
อืม
นะฮะก็ก็ก็เลยโดนไปสองเม็ดนั่นแหละ
อืม
ถ้าตัวครบๆอ่ะผมว่าน่าจะสนุกกว่านี้คือเราเห็นสิบเอ็ดตัวแรกแล้วกันนะครับก็ผมก็ ก็เขา สบายใจได้อ่ะ
ครับ
คือเหมือนเป๊ปเขาก็ก็ตั้งใจแหละว่าเขาต้องไปที่เป้าหมายใหญ่กว่าก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
อืม
นะเขาก็ไม่อยากที่จะเก็บเอ้ยเขาไม่อยากที่จะ แบบใช้ผู้เล่นให้มันกรอบมากเกินไปนักนะคือก็ดูช่วงหลังนี่เป๊ปเขาไม่ค่อยเปลี่ยนตัวหรอก
ครับ อืม
ถ้ากุนโดไอ้ถ้าเจซุสไม่ไม่เจ็บนี่นะไม่เปลี่ยนมาเลสลงมาหรอก
อืม
อืม นะก็เหมือนเขาแบบเขาจะเล่นแบบเนี้ย ก็จะเล่นแบบเนี้ยเล่นแบบทั้งเกมอ่ะคือเล่นก็เล่นให้สุดไปเลยไม่ต้องเปลี่ยน
อืม
นะก็ แต่ว่า พอมันเสียวไงพอไล่มาสามสองร้านท้ายเกมยิ่งแบบอุ้ย แล้วแล้วลิเวอร์พูลก็ไม่กล้าเปลี่ยนอีกเลยไงจริงๆผมว่าเขาแต่ทยอยเปลี่ยนให้ครบห้าคนโควต้านี่แหละ
ครับ เออ
แต่พอมันเป็นอย่างนี้แล้วแบบเฮ้ยไม่กล้าเปลี่ยนแล้ว
อืม
แต่เมื่อวานคนที่โดดเด่นมากๆก็คือเตียโก้นี่แหละโอ้โห
อืม
ดับวันยิ่งเล่นดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช่ฮะ
เล่นเป็นสมกับเป็นเตียโก้อากันตาร่าไง
ตอนที่เหมือนสมัยอยู่บาเยิร์นเลยนะพี่
โอ้ใช่สุดยอดมากนะ
ก็เอ่อจังหวะความผิดพลาดของซสเตเฟนจะออกบอลด้วยเท้าอะพี่
อืม
ไปจับแบบสองสามจังหวะนะอยู่หน้าบ้านตัวเองแล้วโดนมาเน่สไลด์เข้าไปนะฮะ
ฮะ ครับแล้วไม่ลูกสองศูนย์
สองศูนย์แล้วก็สามศูนย์ก็เป็นจังหวะเข้าทำของลิเวอร์พูล ที่เตียโก้เนี่ยเล่นเนี่ยชิ่งหนึ่งสองกับทางเลสซาโนแล้วก็ออกไปทางขวานะ
เล่นแคบๆไงเล่นใกล้ๆเออ
มาโน่เล่นเอ้ยไม่ใช่มาโน่มาเน่ฮะ มาโน่ก็
วอลเล่สวยมาก
มาเน่ก็วอลเล่สวนเข้าไปนะสามศูนย์ครึ่งแรกก็ก็ผมว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลก็ตกใจเหมือนกันนะ นำสามศูนย์
ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าเราถ้าดูเกมโดยโดยรวมทั้งหมดอ่ะจะไม่ค่อยมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็เหมือนซิตี้เขาเมื่อวานตอนช่วงแรกครึ่งแรกเขายังไม่ค่อยดีไง
ครับ
เออพอไม่ค่อยดีมากๆมันก็เลยดูทรงแล้วมันแบบ
เขาเปลี่ยนตัวด้วยเยอะด้วยแมนซิตี้เนี่ยเปลี่ยนเจ็ดคนอ่ะ
อ้าวเหม็นตัวเยอะ เหมือนตั้งใจอ่ะ
ครับ
เหมือนเห็นลิเวอร์พูลว่าไอ้แชมเปี้ยนลีกลิเวอร์พูลเบนฟิก้าเนี่ยเปลี่ยนเจ็ดใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เปลี่ยนเจ็ดบ้าง
อืม ครับ
เออเหมือนตั้งใจเลยนะผม
แต่ว่าก็กรอบจริงที่จะเดินทางกลับมาจากเอ่อ สเปนเนี่ยคือไม่ได้กลับแมนเชสเตอร์นะพี่
อ่ามันลอนดอนเลย
มาลอนดอน
อ่า
มาซ้อมที่มีวอลพี่
ครับ
อืม
อืม
ก็นำสามศูนย์แต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยซิตี้ไล่มาหนึ่งต่อสามนะจากแจ็คกิลิช
อืม
เป็นก็สไตล์ของลิเวอร์พูลคือดันขึ้นสูงไง
ครับ
โดนบอลตัดได้แล้วก็แจ็คกิลิชก็ตามซ้ำเข้าไปนะ
อืม
อืมต้องชมเชซุสนะพี่ที่ เลี้ยงหลบก่อนนะพี่ไม่ยิงแล้วก็แตะเข้าซ้ายปาดบอลให้กิลิชยิงเข้าไป
ก็นั่นแหละ
สี่เจ็ด ตอนนั้นก็เริ่มสนุกเลยพี่นะ
ก็มาแล้วไงมาแล้วไงลิเวอร์พูลเราก็ตอนแรกยังตั้งหลักไม่ได้เลยนะ
ซิตี้เริ่มมา อืมแต่พอหลังจากลิเวอร์พูลก็ตั้งหลักได้แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆดึงช้าๆนะไม่ได้เน้นอะไรถ้าหากว่ามีจังหวะเข้าทำก็ค่อยเข้าทำ
อืมต้องแป๊บหนึ่ง ครับ
ซิตี้ก็อย่างที่บอกไปคือพอเปลี่ยนเยอะมันศักยภาพมันก็เป็นรองลิเวอร์พูลเลยพี่
อ่าเพราะลิเวอร์พูลเขาเล่นมาเกือบชุดใหญ่ไง
ครับ
น่าจะชุดใหญ่หรือมั้งเพียงแต่ว่าข้างบนแล้วแต่อารมณ์อ่ะแล้วแต่ว่าวันนี้อยากจะเล่นแบบสไตล์ไหนแต่เมื่อวานเขาเลือกใช้ดีแอสไงเขาก็
อืม ครับ
drop โจต้า ตอนหลักๆตอนนี้ก็น่าจะเป็นโจต้ามาเน่ซาร่านี่แหละเพียงว่าซาร่าก็ยังออกทะเลอยู่ยังไปเที่ยวหาปลาอยู่
อืม ก็เท่าไหร่ ห้าร้อยกว่านาทีบวกอีกเท่าไหร่เก้าสิบน่าจะเป็นประมาณเกือบหกร้อยเจ็ดร้อยนาทีสองเดือนแล้วมั้ง
เดี๋ยวเราไปยิงมัน
ยิงแบบ open play ไม่ได้พี่
เดี๋ยวเราไปยิงแมนยูไง
อ่า
อืม
วันอังคารนี้นะฮะ
ครับ
แดงเดือดใน ศึกอ่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ
แล้วเมื่อวานแมนยูเป็นไงผลแมนยู
อ่าก็สรุปแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยชนะ
พูดถึงเขาหน่อย
สามสอง นะพี่
ครับ
นะครับก็ได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับเป็นทีมแรก ชิงในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้
จองตั๋วยัง
ก็ผมมีหลายคนเนี่ยเมื่อวานนี้เห็นนะ คนที่เชียร์บอลเชียร์ลิเวอร์พูลหลายคนเนี่ยไปเชียร์ที่เวมบลีย์พี่
ใคร
คนที่แบบรู้จักอะแฟนบอลลิเวอร์พูลด้วยกันเนี่ย
อ๋อ
เออผู้หญิงผู้ชายก็ไปกับครอบครัวเข้าไป
ตอนเนี้ยเหรอ
เออเข้าไปที่เวมบลีย์พี่วานนี้
โอ้สุดยอดอ่ะ
โอ้หลายคนเนี่ยก็ก็ดีใจนะเพราะว่าเราก็อยากเห็นบรรยากาศแบบนี้ เห็นนะคนที่ชอบฟุตบอลนะครับชื่นชอบ
จริงๆมันน่าไปนะ
ทีมที่รักเนี่ยก็ไปอังกฤษเลยอ่ะ
ผมว่าคนไทยเนี่ยรู้จักฟุตบอลอังกฤษจาก เอฟ เอ คัพก่อนนะ
ครับ
อย่างผมเนี่ยรู้จักฟุตบอลอังกฤษจาก เอฟ เอ คัพก่อนเลยนะ
อืม
เราเราผมโตมาจากฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษนัดชิงเลยอ่ะ
อืม
เออก็อยากไปดูสักครั้งเหมือนกันนะแต่ตั๋วไม่แพงอ่ะไม่ไหว <laughs> แต่บางคนก็เมื่อวานนี่ผมดูนะก็เขาก็จอง
ครับ
จองตรงจองตั๋วจองที่พักเลยนะ พอเข้าชิงแล้วไง
อืม
อ่าเขาน่าจะมีเรื่องของวีซ่าวีซ่าเรียบร้อยแล้วนะครับก็ก็ฝากเชียร์ด้วยนะฮะสำหรับคนที่ได้ไปชมที่สนาม นะ ส่วนคู่ต่อสู้ที่จะไปเจอลิเวอร์พูลจะเตะกันคืนนี้นะครับคริสตัลพาเลซเจอกับเชลซี
ครับ
คุณเจ๋งว่าใครจะเข้าไปเจอกับลิเวอร์พูลครับ
โอ้แต่เชลซีก็กรอบเหมือนกันนะพี่
อ่าเชลซีก็
เตะ
เกมเยอะอืม
กลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะเตะเอ้ยเตะร้อยยี่สิบนาทีเนี่ย
อ่า เออใช่ใช่ใช่
แชมเปี้ยนลีกเมื่อวันอังคารนะพี่
ถูก
โอ้โห ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ และบินเนี่ยต้องบินตรงกลับมาด้วยแต่ว่าก็เดินทางไม่ไกลเพราะว่าเขาก็อยู่ลอนดอนอยู่แล้วนะฮะ ส่วนพาเลสโกเล่นดีนะพี่หลังๆอ่ะ
อืม อ๋อเวียร่านี่ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานะ
อืม
ก็ลุ้นกันนะครับก็แต่ศักยภาพเชลซีน่าจะดีกว่าพี่
เอาดีกว่าอยู่แล้ว
อืม
ก็ดูเหนือกว่านะครับผมว่าทูเคิลก็ ไม่น่าพลาด
ครับ
ทูเคิลแล้วก็ลูกทีมคงไม่พลาดคงจะเล่นแบบ เอาประคองหน่อยแหละด้วยความที่กรอบมาคงไม่เร่งอะไรมากคงไม่เสียประตูคงอาจจะเร่งสักช่วงหนึ่ง
อืม ครับ
ที่เหลือก็อาจจะเป็นแบบที่ชึ่งที่ชึ่งไป
อืม
คงไม่ ไม่แบบยิงแบบ สี่ซ่าห้าศูนย์เหมือนเจอเขาเซาแธมป์ตันมั้งใช่ไหม
อืมอืม
คงไม่ยิงเยอะนะ เออนะ
อ่า
เราใจช่วยแล้วกันทั้งสองทีมแล้วกันนะใครก็ได้มาเจอพร้อมหมดอะนะ
ครับผม
เออ
อ่าส่วนนะพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเมื่อวานนี้คู่แรกเลยโอ้โหไบรตันบุกไปชนะสเปอร์ หนึ่งต่อศูนย์มาได้ประตูในช่วงท้ายเกมแล้ว
ครับ
จากเลียนโดทอสซาฮะ
อืม
ไบรตันเนี่ยเดือนนัดต่อไปเนี่ยเจอแมนซิตี้อะพี่
นั่นดิไม่น่าเก่งผิดนัดเลยนะน่าจะไปเก่งนัดหน้า
วันอาทิตย์เนี่ย
น่าจะไปเก่งนัดหน้า
ครับ แล้วก็แมนยูวันนี้ก็นำก่อน สองศูนย์ นะโรนัลโดยิงได้สองลูกแล้วนอริชก็ตีเสมอ สองสอง สุดท้ายได้ฟรีคิกจากโรนัลโดพี่ ยิงแฮตทริกนะฮะปัดไม่พ้นทีมคู่
เออ ไม่ผมถามคุณเจ๋งหน่อย
อืม
โรโรนัลโดแฮตทริกนี่มันตื่นเต้นเหรอ
ก็แฮตทริกไง
ไม่ใช่ผมว่าเป็นเรื่องปกติอ่ะ
ครับ
ผมว่าเป็นเรื่องปกติที่คนระดับโรนัลโดยิงแฮตทริกได้อ่ะ
อืม
ผมว่ามันก็เลยแบบ ก็โดเขาเก่งอยู่แล้วอ่ะแล้วเจอนอริชด้วย
อืม
นะเออถ้าเจอแบบเชลซีหรือเจอแบบอาร์เซนอลโรนัลโดแฮตทริกอ่าโอเคหน่อยอะไรเงี้ยเห็นก็แบบ
อืม
หวือหวาฮือฮากันนิดนึงอะไรเงี้ยผมก็อ้าโอเคโอเค ได้ได้ได้อะไรเงี้ย อืมแต่ก็เสียวเหมือนกันนะสองสองนะเจ๋ง
ครับ
เออโดนไล่มาสองสองนี่ก็เหมือนลิเวอร์พูลอ่ะคล้ายๆกันอ่ะแต่ว่าเตะก่อนใช่ไหมแต่ว่าก็หนาวเหมือนกันอ่ะโดนไล่มาผมเห็นแล้วหนึ่งศูนย์ผมปิดทีวีเลยผมเปลี่ยนเลย
เออ ครับ
คือตอนตอนที่ดูเราจะดูแมนยูก่อนไงครึ่งชั่วโมงใช่ไหมก่อนที่จะมาดูลิเวอร์พูลตอนสามทุ่มครึ่ง
อืม อืม
โอ้ยวันนี้แมนยูใสแล้ว แล้วก็เปลี่ยนมาดูลิเวอร์พูลสักพักเอ้า
ครับ
แปลกๆเอ๊ะรู้สึกเอะใจ
อืม
คลิกไปดูใน live score หน่อยเอ้าทำไมหนึ่งหนึ่งเออ นี่สอง หนึ่งหนึ่งก่อนไม่เหรอหรือ
เอ่อสองศูนย์พี่
สองศูนย์ก่อนใช่ไหมอืม
สองศูนย์สองศูนย์
เออสองศูนย์แล้วก็ไล่มาสองหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมตอนท้ายครึ่งแรกใช่ไหมตอนตอนตอนครึ่งแรกเนี่ยตอนท้ายครึ่งแรกเดี๋ยวไล่มาสองหนึ่ง
อืม
แล้วพอเปิดมาทีนึงเอ้าสองสอง
อืม
อ้าวพอเปิดทีอ่ะสามสองอ๋อโรนัลโดแฮตทริกด้วยโอเคแต่เจอนอริชมันต้องชนะอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าแบบหลายคนไม่ค่อย happy เท่าไหร่ นะเมื่อวานนี้ก็อืม ขาดไปครึ่งตัว
หืม
ฮะ
หืม
ปาตั้งโกไงกินปาตั้งโกมันขาดครึ่งตัวเออเรานี่ทำคิดถึงเรื่องอะไรเนี่ย
อ๋อครับผม นั่นน่ะสินะ
อืม
อ่าแล้วก็ซาแธมป์ตันนะครับชนะอาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ อาร์เซนอลทำไมมาเป๋ช่วงนี้พี่
ช่วงนี้อาร์เซนอล
โอ้
รักเพื่อน รอเพื่อน
มิเกลเอเตต้าได้ตำแหน่งนะผู้จัดผู้เอ้ยผู้จัดการผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมไง
รอเพื่อนอยู่
โอ้โห
รอ
ช่วงเดือนที่แล้วเนี่ยผลงานโดดเด่นมากนะ
รอเพื่อนอยู่ผมตั้งแต่ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ที่นอนแบบเล่นดีๆนะ
ครับ อืม
มีคนบอกเลยว่าเชื่อไหมแล้วนอนจะไม่แพ้นะซีซั่นนี้อ้าวโธ่จริงเหรอพี่บอกจริงพี่ท็อปนุสรนี่แหละบอกอืมแต่เป็นไงล่ะยับมาสามสี่นัดแล้วเนี่ย
ครับ โอ้โห
ไม่มีตัวเจ็บ
เป๋มา แล้วมาเป๋ช่วงนี้เฉยเลย
ปาเต้เจ็บไหมเหรอ
ปาเต้เจ็บใช่ปาเต้เจ็บ
เออพอปาเต้เจ็บนี่คือเป็นเรื่องเลย
ครับ
นะตรงกลางจะโบโบหน่อย
ก็ สี่ห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแพ้ไปแล้วสามเกมพี่และเป็นการแพ้สองเกมติดต่อกันด้วย
ครับ อืม
โอ้แพ้สามเกมติดที่ขออภัย
อืม
แพ้สามเกมติดแล้วนะ
อ่า
อาร์เซนอลนะฮะ
ครับ
โอ้แล้วก็ เมื่อวานนี้คู่ อีกคู่หนึ่งนะครับคือวัตฟอร์ดนะครับแพ้เบรนท์ฟอร์ดไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับ
เบรนท์ฟอร์ดนำไปก่อนสองลูก
เบรนท์ฟอร์ดเอ่อนำนำหนึ่งศูนย์ก่อนพี่
เอาหนึ่งศูนย์เหรอ
ใช่นะครับมาได้ประตูช่วงท้ายเกม
อ๋อท้ายเกมใช่ไหม
เบรนท์ฟอร์ดก็ใช้ได้นะ
เขาเล่นดีอยู่แล้วเออเพียงก็เป็นผมว่าผมว่าเป็นจังหวะเป็นช่วงๆอ่ะมีช่วงนึงเขาก็
อืม ครับ
down เขาก็ down นะ
เออเออ
อืม ทั้งทั้งที่ตัวผู้เล่นก็ไม่ได้แบบ ขาดหายไปไหนแต่ผมว่าเรื่องของความกรอบของผู้เล่นนั่นแหละ
ครับ
เออมันเลยอาจจะมีที่บางช่วงที่เป็น
อืม
up and down หน่อย
อืม
ช่วงนี้ก็มาถูกเวลามาช่วงที่แบบ up พอดี
ครับ
นะฮะ
อ่ะเดี๋ยวคอยมาว่ากันเนาะรายละเอียดต่างๆนะครับฟุตบอลเอ่อกาโชสลาอิตาลีนะครับเมื่อวานนี้ ยูเวนตุสต้องไล่ตีเสมอโบโลญญาหนึ่งต่อหนึ่งนะพี่
เอา
ก็ โบโลญญานำก่อน หนึ่งศูนย์ ในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับแต่ว่ามาโดนใบแดงพี่สองใบแดงเลยอะ
อ่า
และเป็นยูเว่นะครับมาตีเสมอจากดูซานวลาโฮวิชหรือว่าณเดชน์นะฮะหน้าตาคล้ายกันเป๊ะเลยนะ
โอ้โห
ตีเสมอหนึ่งหนึ่งครับ
หน้าตาหน้าตาดีขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
อืม
ส่วนคู่อื่นนะครับกายาลี่ชนะซัสโซโล หนึ่งศูนย์ นะครับซามโดเรียแพ้ซาเลนติตาน่า หนึ่งสอง อูดิเนเซ่ชนะเอมโปลี สี่หนึ่ง ฟิออเรนติน่าชนะเวเนเซีย หนึ่งศูนย์ และลาซิโอเสมอกับเตรโน่ หนึ่งต่อหนึ่งครับ
ครับ
ลาลิก้าของสเปนเอลเช่ชนะมายอร์ก้า สามศูนย์ อาลาเบสชนะราโย หนึ่งศูนย์ บาเลนเซียแพ้โอซาซูน่า หนึ่งต่อสอง และเกตาเฟ่แพ้บีเดอัล หนึ่งต่อสอง ครับ
อืม
บุนเดสลีกาหน่อยแล้วกันนะพี่เนาะ
ครับ
ออกซ์บวร์กแพ้แฮร์ท่าศูนย์หนึ่งครับดอร์ทมุนด์เนี่ยโอ้โหไล่ถลุงเนี่ยโบสบวก หกหนึ่ง เลยพี่
โอ้โห
ไฟรบวกชนะโบคุม
เป็น
สามศูนย์ ไมล์เสมอกับสตุตการ์ด ศูนย์ศูนย์ และกลัดบักแพ้โคโลนไป หนึ่งต่อสอง เหลียวฝรั่งเศสในเซงเตียนชนะบรัส สองหนึ่ง นะแล้วก็ลิวแพ้ลอง หนึ่งต่อสอง ฟุตบอลไทยหน่อยไหมพี่
ครับผม
เมื่อวานนี้นะก็ ลงเตะกันนะครับทางศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกและฟุตบอลไทยลีกหนึ่งนะครับ
อืม
นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ชนะราชบุรีเป็นผลหนึ่งต่อศูนย์นะครับ
เย่
เชียงใหม่ ที่ไปแล้วได้พี่แล้วก็เสมอกับเมืองทองหนึ่งต่อหนึ่งนะพี่
ครับ
และสุพรรณบุรีนะครับก็แพ้กับเรทโดไปหนึ่งต่อสองสุพรรณนี่ไหวป่ะไม่รู้ว่าไงฮะ
ไหว
ไหวอยู่นะ
ไหวอยู่ยังไม่จบเลยไหวอยู่
เออ ครับ
อืม
เชียงใหม่ตอนนี้ไปแล้วใช่ไหมพี่
น่าจะนะน่าจะ
เพราะว่ายี่สิบแปดนัดมีอยู่ที่สิบหกแต้มนะครับ
อืม
ตอนนี้พีทีประจวบมาอยู่ที่ยี่สิบเอ่อมาอยู่ที่สามสิบตกชั้นแล้วพี่
ฮะ ตกแล้วเหรอ
ตกแล้วสิพี่เพราะว่าเตะอ่า เตะสามสิบนัดใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
สามสิบนัดยี่สิบแปดก็อีกสอง หกก็เป็นเท่าไหร่
ยี่สิบสองพอดีตกแล้ว
ยี่สิบสองไม่ทันแล้วพี่
ไม่ทันนะไม่ทันเชียงใหม่ไปเรียบร้อยนะกลับกลับทีสอง
ไม่ทันแล้ว ครับ อืม
เออสมุทรปราการซิตี้ก็เหนื่อย
อืม
นะครับเหนื่อยเหนื่อย ไม่น่าเชื่อนะสมุทรปราการซิตี้
ครับ
สุพรรณสุสุพรรณรอดตายมาได้หลายรอบแล้วนะ
อืม
แต่ต้องดูโปรแกรมแหละว่าว่าโปรแกรมที่เหลือทั้งหมดเป็นยังไงของของสุพรรณที่จะเจอนะ
ครับผม
ประจวบเออประจวบก็ไม่น่า drop ขนาดนี้นะครับอืม
อืม นะฮะเอาก็ ส่วน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเมื่อวานนี้นะครับ คิชชี เอส ซี จากฮ่องกง เฉือนเอาชนะลีโอเชียงรายยูไนเต็ดหนึ่งต่อศูนย์นะครับ
โอ้ไม่น่าเชื่อ
เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มเกมแรกในกลุ่ม J นะครับที่เขาโด้งหรือว่าชื่อบุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียมพี่
ครับ
ครับผม
อืมไม่น่าเชื่อนะ
อืม
ไม่น่าแพ้นะ
อืม
ผมว่าพอเหมือนรถบัสเจอรถบัสอ่ะ
ครับ
คือคล้ายๆกันอ่ะเหมือนที่แอตมาดริดเจอกับทีมที่เล่นลับๆเหมือนกันอ่ะ
อืม
มันก็มันก็ทำ มันก็บุกไม่ค่อยเป็นกันนะ
อืม
เออเอาทีเราเจอทีมที่แบบรับแน่นๆดีๆเนี่ยบางทีก็บุกไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ
ครับ
เออเล่นคล้ายๆสไตล์ตัวเองอ่ะเหมือนหนามย่อหนามบ่ง
อืม
มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะพอเป็นอย่างนี้มันก็ยากอ่ะอืมนะฮะ เพราะเชียงรายก็ โดยโดยสภาพทีมโดยรวมเชียงรายก็คือดูดีแหละแต่ว่ามันก็ยังดูแบบ มันก็ไม่ค่อยมีตัวตัวบนที่มันดูแบบพึ่งพาได้ไง
อืม
เออไม่มีบิวย้ายมาเชียงเชียงใหม่ไง
ครับ
ไม่ทันแล้วไงเชียงใหม่ตกไปแล้ว อืมนะฮะบิวก็ช่วยไม่ได้ นะฮะเดี๋ยวบิวคงย้ายกลับมานะ เล็กเอ่อปีหน้ามั้งถ้าบิวยังไหวนะ
ครับผม
อืมนะครับเพราะเชียงใหม่กับเชียงรายเขาก็เป็น
อืม
เอ่อดูอะไรอะดูแลโดยกลุ่มกลุ่มผู้บริหารกลุ่มเดียวกัน
อืม
นะครับ
ครับผม นะฮะเอาก็ เอ่อเป็นเรื่องของผลฟุตบอลนะฮะ
ว่าวันนี้บอลไทยลีกนี้มีใครเตะบ้างเนี่ย
เอ่อบอลไทยลีกนะครับใน วันนี้นะนะครับวันที่สิบเจ็ดเมษายนมีสองคู่พี่
ครับ
พีทีประจวบเจอหนองบัวพิชยะนะครับและ
อืม
ทรูแบงคอกยูไนเต็ดเจอกับขอนแก่นยูไนเต็ดตอนนี้ลงเตะพร้อมกันเลยนะเวลา
เอ้าแล้วชลบุรีเขาไม่เตะเหรอ
สิบแปดนาฬิกาไม่มีโปรแกรมพี่
อ๋อเจอเจอกับพวกแชมเปี้ยนลีกเงี้ยเหรอเขาเลยต้องเลื่อนเงี้ยเหรอ
อืม ครับ
เออ นะ ก็ว่าทำไมบอลมันน้อยๆ นะครับก็ติดตามได้นะครับสิบแปดทั้ง สิบแปดนาฬิกาทั้งคู่นะครับ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านี่คู่ True Bangkok นะครับแล้วก็ททบห้าเนี่ยกับ กับ เอ เอส Play เนี่ยก็คือคู่ พี ที ประจวบ
ครับผม
กับหนองบัวนะครับ เอ เอส Play ดูได้ทั้งสองคู่เลยนะครับ
ครับ
อ่า
อ่าก็เอ่อลุ้นกันแล้วก็ไทยลีกสองนี่ก็เข้มข้นนะพี่
เออเออเออ
ไทยลีกสองไงนะฮะที่ เอ่อลุ้นกันที่ที่มีสุโขทัยพี่
ครับ
ลุ้นนะเลื่อนชั้นอยู่ไง กับทีม เอ่อหลายๆทีมนะที่พวกลำพูนนี่เนี่ยนะฮะ
ไทยลีกสองตอนนี้อันดับตารางเนี่ยอันดับหนึ่งเป็นลำพูนวอริเออร์
เป็นไงเป็นไงพี่เมื่อวานนี้เนี่ย
อัน
อยุอยุธยายูไนเต็ดชนะขอนแก่น หนึ่งศูนย์ นะเป็นขอนแก่น เอฟ ซี นะฮะ ราชนาวีแพ้ชัยนาท หนึ่งสาม ตราดชนะเมืองกาญ สี่หนึ่ง และ นครปฐมยูไนเต็ดแพ้เชียงใหม่ เอฟ ซี หนึ่งต่อสอง สถานการณ์ตอนนี้ลำพูนวอริเออร์นะหกสิบห้าแต้มสุโขทัยหกสิบสี่ตราดก็หกสิบสี่พี่
ครับ
ก็สามทีนี้แหละฮะ
ก็ก็น่าจะสามทีมนี้แหละมั้งเลื่อนชั้นเนี่ย
อืม
พอเขาแข่งทั้งหมดสามสิบสี่เกมใช่ไหม
อ่าใช่ฮะสามสิบสี่เกมพี่
ก็สามทีมนี้แหละเลื่อนชั้นแน่นอนไม่มีทีมอื่นไม่ไหวแล้วไม่ทันแล้ว
ครับผม
ทีมอื่นยังไงก็ไม่ทันนะครับอยู่ที่ว่าใครจะได้แชมป์ของลีกสองกันไทยลีกสองเนี่ย
อืมเหลือกี่นัดอ่ะสองนัดใช่ไหม
เหลือสองนัดลำพูนเหลือสามไงแข่งสามสิบสี่ไง
ครับผม
เออแต่ตราดก็แข่งไปมากกว่าหน่อย
อืม
นะครับชัยนาทตามมาไม่ทันแล้ว นะชัยนาทไม่ทันนะฮะถ้าสามทีมก็ยังเป็นที่ที่ที่บอกครับลำพูนสุโขทัยตราด
เอเขาต้องไปเพลย์ออฟใช่ไหมพี่อันดับสามถึงอันดับหกอะพี่
เอาจริงเหรอเขาเล่นบุกนี้แล้วเหรอ
อืม ยังยังเพลย์ออฟอยู่ใช่ไหม
ผมไม่รู้นะเนี่ย
ไทยลีกสองเฮ้ยจะเพลย์เออเพราะว่าซีซั่นก่อนเพลย์ออฟไง
เอาเหรอ สามสี่ห้าหกเนี่ยเหรอ
เออเพลย์ออฟไง
แล้วเมืองกาญจน์ขึ้นมาด้วยเลยนะ เมืองกาญจน์ยังได้อยู่ในดูตะข่ายเพย์ออฟอยู่นะ
อ๋อใช่จริงด้วยฮะเขาเอ่อเพลย์ออฟพี่
อ๋อเล่นเหมือนแชมเปี้ยนชิพเหรออ๋อ
ครับ อืม
นะขออภัยขออภัยมิน่าล่ะ ก็ยังเกิดขึ้นได้หมดนะครับหนึ่งสองสามนี่อันดับเปลี่ยนได้ตลอด
ครับ
นะฮะต้องเอาใจช่วยทีมที่ทุกท่านที่ ชื่นชอบแล้วก็เอาใจเชียร์นะฮะอืม
อืม ก็โหสูสีนะพี่ลำพูนกับสุโขทัยตราดเนี่ยโอ้คือแต้มเนี่ยสูสีกันมากนะ
ใช่
อืม
เออ
ห่างกันแต้มเดียวอะ
ครับ
ครับ
อื
อืม
ม
อ่ะก็เข้มข้นไม่แพ้กับ เอ่อเรียกว่าการแย่งชิง พื้นที่ใน
ข้างล่างก็ข้างล่างก็เดือดร้อนเหมือนกันนะ
ข้างล่าง ครับผม
ข้างล่างนี่เอ่อราชประชาโอ้โหราชประชานี่อันดับสิบหกนะครับขอนแก่น ขอนแก่น เอฟ ซี ราชนาวีไม่รอดแล้วล่ะ
อืม
ราชนาวีนี่เตรียมเตรียมไปแล้วอืม นะส่วนขอนแก่นก็ไม่น่าไหวแล้ว
ครับ
ขอนแก่นไม่ทันแล้วขอนแก่นไปแล้ว มีราชประชาเนี่ยพอได้อยู่กับคัสตอมเนี่ยสองทีมต้องต้องหนีกันหน่อย
อืม
นะครับแล้วแข่งคัสตอมแข่งน้อยกว่าด้วย อืมนะฮะก็ อ่ะ
เอา
ว่ากันไปแล้วกันนะ
ก็ก็รายงานในรายการไทยลีกสองเพราะว่าใกล้จบแล้วพี่
ครับผม
ใกล้จะได้ทีมที่เลื่อนเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ไทยลีกหนึ่ง นะครับ
เออ
ช่วงท้ายมีบอกว่าเฮ้ยพี่ประวินโรนัลโดฟุกใช่ไหมเขาบอกมาฮะ
ไม่ได้ฟุกไม่ได้ฟุกคือโรโรนัลโดก็เป็นของโรนัลโดไง
แฮตทริกที่เท่าไหร่โอ้นับ
ไม่ใช่ก็คือโรนัลโดเขาเก่งอยู่แล้วไงเพียงแต่ว่าแบบผมแค่แค่แบบว่า
ครับ
ก็คนโรนัลโดแฮตทริกอะกับมอริสอะผมก็เลยเฉยๆเออแต่บางคนเห็นตื่นเต้นอะไรอย่างงี้ไงแค่นั้นเอง
อืม
จริงๆนะไม่ได้แบบว่าไม่ได้แบบกวนอะไรเลยนะคือผมว่าโรนัลโดแฮตทริกกับนอริสนอริสโอ้โหดูลูกแรกดิ
อืม
ลูกแรกกองหลังเล่นอย่างนั้นแล้วโดนฉกไปยิงอย่างนั้นอ่ะโอ้โหตายสิเล่นอย่างนี้
ครับผม
โอ้โหแต่ลูกอื่นไม่ได้ดูนะครับผมดูแค่ลูกแรกหนึ่งศูนย์แล้วผมก็เปลี่ยนมาดูลิเวอร์พูลแล้ว ก็เห็นกล่าวว่าโอ้วันนี้ยับแน่นอน
อืม
<laughs> เล่นอย่างนี้กองหลังเล่นอย่างนี้โดยิ้มเลย ไม่นึกว่าจะสูสีขนาดนั้นนะครับอืมอ่า
ครับ อืม อ่าเกมรุก
อ่ะ
World Class เกมรับโบแกนครับพี่
ของทีมไหนฮะ
มีอยู่ช็อตหนึ่งที่เขาเป็นไวรัลในเวลานี้ที่ แม็กควายไปยกเท้าใส่ป็อกบาเลย
โอ้ ก็น่าสงสารเนาะ
แล้วไปจระเข้จระเข้ฟาดหางทำไมฮะ
คนเราก็ไปขยี้กัน
เออแม็กควายก็ยิ่งแกยิ่งจิตตกอยู่นะครับฟอร์มยิ่งไม่ดีอยู่
โอ้ จริงนะเป็นผมผมเจอเนี่ยผมเป็นผมผมเห็นใจเลยนะ
เออก็ตอนนี้แซวในโอ้โหโลกโซเชียลมีเดีย้เพียบนะ
โอ แซวกันจับเลยอะ
แม็กควายอ่ะ
จระเข้ฟาดหางใช่ไหม
โอ้
โอ้
จระเข้ฟาดหางใส่นี่เป็นป็อกบานะ
เออ
อืมเป็นภาพที่เขาใส่กันอยู่
ไม่หรอกเราเราไม่อยากเราไม่อยากให้ ให้นักฟุตบอลเจออะไรแบบเนี้ย
ครับ
เออนะเราแค่แค่เขาฟอร์มไม่ดีในสนามนี่ก็แย่แล้วนะ
อืม ก็สเตฟเฟนเหรอเมื่อวานเนี้ยอันนั้นก็จะแซวเนอะ
แต่ผมว่าไม่ผมว่าไม่เท่าไหร่เขาเขาก็เรียกสมาธิกลับมาได้ดีนะ
อืม
นะเพราะว่าเป็นมืออาชีพพอพอจังหวะลูกแบบนั้นแล้วพอพลาดไปแล้วก็พลาดไป
ครับ
แล้วก็การแก้ตัวใหม่ลูกจังหวะอื่นๆก็ยังถือว่าปฏิกิริยาก็ยังโอเคอยู่
อืม
นะแต่ว่าแสดงว่าการฝึกซ้อมผ่านมาที่ผ่านมาเนี่ยทำได้ดี
ครับ
นะครับไม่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 แบบเสียขวัญกับการที่เขาทำเสียประตู สองศูนย์ ไปไง
อืม
นะเขาก็เล่นของเขาไปเรื่อยผมว่าเป๊ปคงบอกแหละว่าครึ่งหลังยูออกไปเล่นให้มันสนุกเลยเล่นแพ้ไม่เป็นไรเพราะไอจัดตัวอย่างเงี้ยรับได้อยู่แล้ว
ครับ
จัดตัวมาเพื่อเตรียมแพ้อยู่แล้วค
อืมื
อแพ้คือแบบก็แพ้ก็คือแพ้ไงเพราะว่าเป้าหมายของเขาคือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับพรีเมียร์ลีกอยู่แล้ว
อืม
เป๊ปเขาชัดเจนนะฮะผมว่าเขาจัดตัวอย่างเงี้ยเขาเขาเขาบ่งบอกชัดเจนเลยว่าเขาเอาแค่สองถ้วยนั่นแหละ
ครับ
แต่ถ้าชนะหรือเสมอลิเวอร์พูลได้ก็อ่าต่อเวลาเดอะบอยไม่แน่นะ
อืม
ถ้าต่อเวลาเนี่ยไม่แน่ผมว่าเดอะบอยอาจจะลงเพราะลิเวอร์พูลนี่ตัวสดๆในกรอบหมดแล้วไง
อืม ครับ
เออนะ
อืม
มีแค่เฮนโดที่ลงมาทีหลังหน่อย
เออ
เท่านั้นเองนะครับ
ครับ
อืม
อ่า บอกว่าผมแฟนเชลซีขอเข้าไปล้างตากับลิเวอร์พูลนะครับอ่าวันนี้ลุ้นกันนะ
ลุ้นการลุ้นการกี่โมงกี่โมงวันนี้
เจอพาเลซ อ่าวันนี้จะเป็นสี่ทุ่มครึ่งนะพี่
สี่ทุ่มครึ่งโอ้โหดึกเหลือเกิน
สี่ทุ่มครึ่งนะครับ
อ่าอ่าฮะ
ก็ เอ่อลงเตะจะจะเป็นจำไม่ผิดสี่ทุ่มครึ่งนะแต่ว่าพาเลซในช่วงหลังแรงนะ
ครับผม ช่วงหลังดีแต่ว่าเขาไม่มีกาลาเกอร์ไงกาลาเกอร์ลงไม่ได้เจอต้นสังกัดไง
อืม
อืมนะฮะวันนี้เชลซีสี่ทุ่มครึ่ง
ครับสี่ทุ่มครึ่งพี่
นะครับแล้วมีนิวคาสเซิลเลสเตอร์ด้วยนะครับสองทุ่มสิบห้ากันแล้วก็เวสต์แฮมกับเบิร์นลี่กับ ใครรักษาการโค้ชเนี่ยเบิร์นลี่เนี่ยอืม
เอ่อเบอร์ลี่เออพอชอนไดไปไอ้พี่
เออ
อืม
เราไม่ได้พูดเลยพอเราพูดชอนไดไปแล้วเราไม่ได้พูดถึงเลยเมื่อวาน
ครับ โอ้ยยังไม่อ่านหน้าในหน้าหน้าหนังสือพิมพ์เลยอ่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้าเดี๋ยวช่วง
ช่วงหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวพักฟังธรรมะนิดนึง
ครับ
อีกครึ่งชั่วโมงสุดท้ายแล้วก็มาคุย ข่าวนะฮะหน้าหนึ่งหน้ากีฬาแล้วก็คุยเรื่องข่าวทั่วไปด้วย
ครับผม
นะครับมาวิเคราะห์กันนิดนึงเชลซีนะฮะที่จะเจอกับพาเลซในศึก เอฟ เอ คัพคู่สองนะครับช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับ
สนับสนุนโดย
ซื้อน้ำมันหล่อลื่นบางจากฟิวริโอ รุ่นสังเคราะห์แท้ แถมเครื่องฟอกอากาศในรถยนต์ หนึ่ง มกราถึง สามสิบ มิถุนา หกห้า ณ ปั๊มที่ร่วมรายการ ดูรายละเอียดบางจาก ลูบิแคนส์ ดอท คอม ไดกินสตรีมเมอร์ช่วยจัดการไวรัสสายพันธุ์ใหม่ พร้อมโปร Summer Big Deals ลดรวมสูงสุด แปดพัน บาท รีบช็อปเลย
เวลา แปดนาฬิกา